อ่ะก่อนนอนคืนนี้นะคะ วันนี้ก็แบบ เมื่อวานนี้แบบไป งาน one day camp มาเนาะก็ฝืดแหละ ก็รู้แหละว่าไป อ๋อก็มีอาการเวียนหัวแน่นจมูกอ่ะด้วยความที่แบบเอ่อมีอาการ Long COVID นะคะโดยที่ ไม่รู้ตัวไม่เคยเป็นไงก็คือรู้ฟังผิวๆแต่ไม่เคยลงลึกใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อเมื่อ สองเดือนกว่าสามเดือนที่ผ่านมาเดือนแอมแรมเป็นโควิดเดือนไหนนะเดือนกรกฎาปะเออใช่ใช่ใช่เป็นโควิดในเดือนกรกฎาที่ผ่านมาใช่ไหมคะหลังจากที่ หายจากกรดไหลไหลคือกรดไหลย้อนเพิ่งจะแบบดีขึ้นน่ะ ไม่นานเลยอะแล้วก็กลับมาก็เป็น โควิดต่ออะไรเนี้ยนะคะเออแล้วก็แบบ มันต่อเนื่องกันมาค่ะแล้วคือด้วยจากจากการที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมันเกิดจาก พฤติกรรมนะที่แบบ เออแอม กินแล้วก็นอนคือแอบกินตอนกลางคืนบ่อยมีช่วงหนึ่งที่แบบที่มันเป็นอะนะหรือว่าไปทำงานหรือว่าไปงานสัมมนาเพราะว่าปีเนี้ยมีการแบบไปเรียนแล้วกลับดึก บ่อยอยู่เหมือนกันแล้วมันทีมันหิวแล้วก็กินใช่ปะแล้วก็กลับมานอนแล้วก็นอนอ่ะมันแล้วแล้วก็ดื่มกาแฟใช่ไหมพอเริ่มเริ่มที่จะมีเป้าหมายอะไรใดๆมากขึ้นนะคะก็ เรียนรู้เพิ่มขึ้น ใช้สมองมากขึ้นนะคะก็เลยใช้ความคิดเยอะขึ้นนะคะทำงาน แล้วงานที่แอมทำอ่ะมันไม่ได้เป็นงานที่ใช้แรงงานที่แอมทำมันเป็นงานที่ใช้ไอเดียใช้สมองใช้ความคิดใช้ความ create แล้วก็ต้องเรียนรู้ใช้ความจดจำแล้วก็ใช้ ทักษะของการพูดนะคะการสื่อสาร นะคะไม่ว่าจะคุยโทรศัพท์หรือว่าสื่อสารทางโซเชียลออกไปอะไรเงี้ยทำคอนเทนต์อะไรใดๆซึ่งเนี้ยจริงๆก็ยังไม่ได้ทำจริงจังเลยนะตอนนี้ตุ้มก็คือมันเป็นช่วงของการฝึกอะพอรู้ว่าจะต้อง healing ตัวเองแล้วก็ในงานเชิงอสังหาที่แอมทำอะค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยไปเบื้องหลังอะ วันที่คุณจะเห็นว่าคนคนหนึ่งเก่งและประสบความสำเร็จอะไรขึ้นมาได้อะหรือเชี่ยวชาญอะไรได้อะ เบื้องหลังเขาทำงานเยอะมากเลยนะคือเขาเรียนรู้เยอะแล้วก็ทำงานเยอะมากอะเขาไม่ได้แบบชิลๆแล้วแบบพรสวรรค์โชคดีแล้วเป็นมามัน มันไม่ใช่อ่ะ คือแอบมาทำมาไงคือเนี่ยกว่าที่จะแบบ รู้อ่ะเราแอบเริ่มต้นมาจากแบบ ครอบครัว เด็กยากจนอ่ะเด็กสวนยากจนอ่ะเป็นสวนแบบสวนส้มเก่าสวนมะพร้าวที่สมุทรปราการนะคะที่แบบปู่เจ้าเก่าซึ่งตอนนี้มันอาจจะมีความเจริญอะไรใดๆมันเปลี่ยนไป นะคะแต่เมื่อก่อนน่ะมันคือสวนที่แบบรกรากที่คุณปู่คุณย่าเขามาทำสวนอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เอิ่มก็ก็คือเกิดแล้วก็เติบโตที่นั่นนะคุณคุณพ่อคุณแม่จบป สี่นะคะคุณ แล้วทุกคนก็แบบจนๆกันทั้งนั้นอะคุณพ่อทำงานโรงงานนะคะทำสวนก่อนช่วยคุณย่าทำสวนแล้วก็ที่ดีคุณปู่ตาบอดนะคะแล้วก็อายุเยอะละคุณปู่อะมา เออไม่มีโรคประจำตัวใดๆเลยค่ะคุณปู่นะคะเสียชีวิตตอนอายุเก้าสิบห หก มีโรคเดียวคือเป็นต้อหินแล้วตาบอดทั้งสองข้างคือแอมจำความได้ก็คือคุณปู่ตาบอดละแล้วคุณปู่เสียชีวิตตอนแอมอะอายุสิบสี่ย่างขึ้นสิบห้าวันที่สิบหกมีนาคมในปีนั้นที่แอมจะไปซัมเมอร์ที่อังกฤษ นะมัน จำได้เลยอะที่สิ่งที่เกิดขึ้นอะแล้วคุณปู่ก็เป็นคนที่แข็งแรงมากๆคือคุณปู่คุณย่าท่านจะแบบ เป็นสาย เรียนรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมทั้งคู่เป็นคนดีที่มีแต่คนโคดมีใครๆยกย่องนับถืออะค่ะซื่อสัตย์ขยันอดทนแหมพูดไม่ผิดเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วได้รับการปลูกฝังถ่ายทอดตรงนั้นอะมันลงฝังลงใน ดี เอ็น เอ และจิตใต้สำนึกของเราเลยอะเออมันแบบพอแอมมาโตมาด้วยคุณปู่คุณย่าเลี้ยงมานะคะแล้วเป็นลูกหม้อคุณย่าเลยอะแล้วคุณปู่ตาบอดคุณปู่ก็จะเป็นคนแข็งแก่แข็งแรงที่แบบเล่าเรื่องได้เก่งมากแล้วคุณปู่คุณย่าทำงานหนักมากทำงานหนักคือทำสวน ท่านขยันมากๆนะคะงานบ้านงานอะไรแล้วบ้านคนไทยสมัยก่อนอะเป็นบ้านแบบไม้สองชั้นยกยกยกสูงอะค่ะคือแอมมาโตมาในบ้านแบบนั้นแล้วก็จะมีน้ำท่วมเกิดขึ้นทุกปีนะคะก็จะต้องวิทน้ำจะต้องแบบ โตมาตั้งแต่แบบหุงข้าวแบบต้องหุงข้าวยังไม่มีหม้อไฟฟ้าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ต้องทำสวนงานสวนมันเป็นงานที่หนักมากนะคะแล้วก็ต้องพายเรือไปขายของอีกในยุคคุณปู่คุณย่าแล้วเก็บของในสวนขายอะไรเงี้ย ทำให้ท่านแข็งแรงแล้วกินของสดๆแล้วมีความรู้เรื่องสมุนไพรธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเอาไว้มาแบ่งปันเรื่องนี้นี่ก็เลยแบบเอออยากจะเล่าให้ฟังว่าเออสุขภาพแบบเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆแล้วก็แบบ เลยต้องแบบหันมาโฟกัสดูแลเรื่องเนี้ยแล้วก็เพิ่งจะมาแบบ ทำอะไรนะคะ มีปัญหาอะไรเป็นนักแก้ปัญหามันถูกฝึกตัวเองมาแบบนี้ก่อนอะ กว่าที่จะแบบ เออเป็นคนที่มั่นใจได้ก่อนอะมาจากความที่เป็นคนที่ไม่มั่นใจเลยเชยแต่งตัวเชยแต่งตัวไม่เป็นก็เรียนรู้ที่จะแบบ แต่งตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยๆมาเรียนการผสมเรื่องการบุกแอบมาเรียนเรื่องความงามนะคะแล้วก็มี passion เรื่องของสุขภาพเพราะว่าแอบมาเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือนะคะ Reader Digest เข้าใจปะแล้วมันเหมือนกับมันมีของเก่ามาคือ คุณย่ามีความรู้เรื่องสมุนไพรนะคะเพราะว่าคุณทวดนะคะซึ่งเป็นพ่อของคุณย่า เป็นหมอ และน้องชายของคุณปู่ ก็ก็เป็นหมอนะคะหมอลับเป็นหมอหมอแผนโบราณอะหมอยาสมุนไพรแผนโบราณนะคะแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณเออแล้วคุณทวดอะมาชื่อหมอขาวเลยนะคะแล้วคุณย่าก็ได้รับการมรดกอะแหมคุณพ่อเป็นขนาดนั้นใช่ไหมคะก็ได้รับมรดกถ่ายทอดมาในองค์ความรู้มาแล้วคุณย่ากับคุณปู่อ่ะก็จะมีการปลูกพืชสมุนไพรที่หลากหลายอะค่ะในสวนโดยที่ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงยาเคมีใดๆแต่โอเค product หลักในสวนนะสินค้าหลักในสวนอะคือมะพร้าวนะคะเป็นสวนมะพร้าวเป็นหลักเลยนะคะเห็นเขาบอกเมื่อก่อนเป็นสวนส้มแต่แอมเกิดไม่ทันแอมเกิดมาก็คือสวนมะพร้าวแล้วแล้วก็จะมี คือทำแบบ คล้ายๆเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเอามาถ่ายทอดส่งถ่ายทอดเลยแต่แค่มันไม่มีนาข้าวนั่นเองอะส่วนในคลองอะก็จะมีการขุดลอกทุกปีนะคะแล้วก็จะมีปลาแต่มันเมื่อก่อนมันจะเป็นปลาธรรมชาติก่อนที่จะมีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาและแอบปล่อยน้ำเสียแล้วก็มีบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้นแล้วทิ้งขยะทิ้งของเสียลงแม่น้ำลำคลองนะคะทำให้เกิดการน้ำเน่าและปลามันก็ตายแต่เมื่อก่อนนะตอนเด็กๆน้ำมันใสเราใช้น้ำในคลองอ่ะตักใส่โอ่งแล้วก็แกว่งสารส้มอ่ะเพื่อที่จะเอามาอาบนะคะแล้วก็ดื่มน้ำฝนโตมาแบบนั้นอ่ะมีแท้งเก็บน้ำฝนก็จะมีเก็บคือคุณปู่คุณย่าก็จะมีโอ่งความรู้นี้แล้วก็จะมีโอ่งมังกรมีโอ่งอะไรใดๆรอบบ้านเลยอ่ะแล้วก็เอ่อคุณย่านะเวลาที่มีแมลงมีอะไรลงใช่ไหมมีเพี้ยอ่ะคุณย่าก็จะดูละคุณย่าก็จะอ่ะแอมไปขึ้นไปเก็บสะเดามาใบสะเดามาให้ย่าอย่างเงี้ยใบแก่ใบอ่อนย่าจะบอกหมดเพราะที่บ้านจะมีต้นสะเดาอยู่หนึ่งต้นนะคะแล้วโอ้โหต้นเดียวพอกินเลยแล้วแอมก็ชอบกินสะเดากินของขมกินสมุนไพรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กทำให้แอมอะมีสุขภาพที่แข็งแรงแต่ว่าด้วยด้วยการที่คนเราก็ต้องมีโรคกรรมบ้างแล้วก็แล้วก็มีอะไรมันแต่ด้วยมลภาวะอะค่ะจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่มีมลพิษทางอากาศสูงนะคะไม่แน่ใจว่าสูงที่สุดในประเทศแล้วหรือเปล่านะคะเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปมาบตาพุดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ก็คือมัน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 คือมันก็เปลี่ยนไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะมีเรื่องความรู้เรื่อง พี เอ็ม อีกอะสมุทรปราการอากาศไม่ดีมานานแล้วอากาศมีผลกระทบกับสุขภาพโดยตรงอยู่แล้วค่ะเพราะอากาศที่เราสูดเข้าไปอะค่ะมันจะทำให้ระดับออกซิเจนมันก็จะมีผลในการฟอกเลือดฟอกปอดปอดเราต้องฟอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะนำไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยเราเป็นโควิดมันกระทบเรื่องออกซิเจนมันถึงได้มีผลไงดังนั้นอากาศเป็นหนึ่งในศาสตร์ของ anti aging แล้วก็ on wellness เนี่ยด้วยค่ะอากาศจะต้องดีบริสุทธิ์ด้วยนะคะซึ่งต้นไม้อะแล้วก็เครื่องกรองอากาศที่มีมาตรฐานสามารถช่วยในตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ต้นไม้ก็มีประโยชน์มากๆเลยดังนั้นเขาคนที่รวยแล้วมีเงินแล้วเขาก็รู้เรื่องคนรวยเขาเรียนรู้เยอะค่ะคุณคนรวยที่มีความรู้นะคะไม่ได้แบบถูกหวยหรือว่ารับมรดกมาซีซัวอะไรอย่างเงี้ยเขาหาเขามีองค์ความรู้ว่าเขามีของอะไรของเขามาที่เขาพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตมาทำให้เขามีความคิดอุปนิสัยที่ร่ำรวยอ่ะเขาต้องหาความรู้เพื่อที่เอาตัวรอดเพราะว่าหนึ่งในเอ่อการที่จะร่ำรวยได้อะจะต้องมี mindset ที่ดีต้องมีความคิดที่ดีต้องมีคนรวยคิดบวกค่ะเขาถึงจะ move on เขาบอกว่าคนที่สำเร็จอะเขาไม่ได้เจอปัญหาอุปสรรคน้อยกว่าเราเขาเจอปัญหาอุปสรรคเยอะกว่าเราแต่ว่าเขามีวิธีคิดที่ต่างจากเราและสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่คนสำเร็จอะเขาดูแลเรื่องสุขภาพทำให้เขามีแรงเรียนรู้แล้วทำงานนะคะได้ได้สูงแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้เยอะกว่าคนทั่วๆไป อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เพราะแอมก็เป็นคนนึงเนาะที่แบบบางทีก็รู้แต่ว่าบางทีก็ขาดสติแล้วก็เป็นความที่แบบนิสัยสุดโต่งเนาะว่าจะทำอะไรก็สุดก็เลยแบบ เออ มันก็เลยเลยเลยไม่ได้ balance ชีวิตเรื่องการดูแลสุขภาพไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่แพ้นี่พลาดพลาดแค่ปีสองปีเอง <laughs> เป็นขนาดนี้ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือมันก็ดูแลดี